ผู้นำยุคใหม่ต้องกว้างไกลลึกเนี่ยอย่างไร ก่อนที่ไปพูดถึงเรื่องของผู้นำยุคใหม่ต้องกว้างไกลลึกเนี่ยครับ กว้างไกลลึกที่ตั้ง topic นี้ขึ้นมาเนี่ยหมายความว่าไงครับบอสครับผู้นำยุคใหม่
นะครับคือถ้าเราสังเกตนะครับยุคนี้ยุคใหม่แล้วนะครับเป็นยุคที่หลายอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับอย่างที่ทราบกันดีนะครับทั้งมิติของ
ครับ
โควิดเข้ามาทำให้ระบบการทำงานต้องเปลี่ยนไปนะครับการค้าก็ต้องปรับรูปแบบไปแม้แต่ผู้บริโภคหรือเราท่านก็ต้องปรับเป็นวิถีใหม่ ดังนั้นการที่เราจะไป ผู้นำจะไปทำอะไรในแบบเดิมเนี่ยนะครับหรือคิดแบบเดิมเนี่ยคงไม่ได้
ครับ
100% แล้ว นะครับ
อืม
อาจจะไม่ได้ทั้งหมดด้วยในบางธุรกิจอาจจะไม่ได้ทั้งหมดด้วยในบางธุรกิจนะครับ
ครับ
ดังนั้นก็ต้องชวนคิดว่าผู้นำยุคใหม่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับจะต้อง กว้างไกลลึกก็จะมีความหมายของ3คำนี้นะครับที่จะมา
ครับ
เพิ่มมุมมองนะครับมันเป็นกิมมิคในการนำเสนอมากกว่านะครับผมมีโอกาสไปฟัง
อือฮึ
ศาสตราจารย์ดร.เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์นะครับแล้วก็ท่านเป็นนักคิดแล้วท่านก็มีสำนักคิดขึ้นมาแล้วก็พูดถึงกว้างไกลลึกเนี่ย มีความหมายที่ดีมากกับคนที่เป็นผู้นำในยุคนี้นะครับ ความหมายของเขาว่ากว้างก่อนนี่ไหมน้องกุ๊กครับ
ครับผม
ขอให้กว้างนะ คือกว้างความกว้างเนี่ยคือกว้างขวางนะครับ ธุรกิจที่เราทำอยู่นะครับเราต้องมองให้กว้างกว่าเดิม นะครับที่เราทำอยู่เนี่ยมองกว้างกว่าเดิมมองรอบด้านถ้าพูดเป็นศัพท์ที่ก็จะง่ายคือ360องศาธุรกิจเรานะต้องมอง
อืม ครับ
เราต้องรู้จักธุรกิจเราแบบกว้างเลยแนวกว้างเนี่ยเขาว่าแนวกว้างคือ มันกว้างขนาดไหนนะครับอาชีพเราพรมแดนของอาชีพเราอยู่ตรงไหนนะพรมแดนอาชีพเนี่ยคือไปสุดตรงไหนนะครับเราต้องรู้ไปถึงสุดเขตของพรมแดนความรู้ของธุรกิจเรานะครับ
อืม ครับ
แล้วก็จะต้องรู้ไปถึงธุรกิจที่มันเกี่ยวกันอีกพอสุดพรมแดนมันต้องไปเกี่ยวกับธุรกิจอื่นใช่ไหมเช่น ธุรกิจขายตรงอย่างที่ผมทำอยู่เนี่ยก็ต้องเกี่ยวข้องกับธุรกิจค้าปลีก
ครับ
ต้องเกี่ยวข้องกับธุรกิจค้าส่งนะครับต้องเกี่ยวข้องกับธุรกิจที่เป็นสินค้ากลุ่ม wellness นะครับต้องเกี่ยวข้องกับธุรกิจที่เป็นเรื่องของ สุขภาพนะครับหรือความสวยความงามที่เป็นคลินิกต่างๆนะครับหรือเกี่ยวข้องกับธุรกิจที่เป็น
อือฮึ
marketplace ในปัจจุบันเรียกว่าต้องนอกจากรู้ธุรกิจเราแล้วเนี่ยต้องรู้ไปถึงธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเราด้วยนะครับ
ครับ
เริ่มกว้างขึ้นไหมครับน้องกุ๊กเริ่มกว้างขึ้นไหม
อือฮึๆ ๆ กว้างครับผม
หรือต้องมองไปถึงว่าธุรกิจร้านขายยาปัจจุบันนี้ที่มีทั้งยาและอาหารเสริมเนี่ยนะครับ
อืม
เขาปรับเปลี่ยนรูปแบบเป็นยังไงนะครับ
ครับ
หรือร้านขายอาหารเสริมที่อยู่ในห้างนะครับที่เป็น modern trade เนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนอย่างไรบ้างถูกไหมครับ
อือฮึ ครับ
หรือไปดูว่านะครับ มันมี Product อะไรที่เป็น Product ใหม่ๆในงานออกบูธงานสัมมนาระดับประเทศเนี่ยนะครับหรือนานาชาติเนี่ยอะไรบ้างที่มันมี ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยเกิดขึ้นมาทำให้เราเนี่ยนะครับมองได้กว้างขึ้นนี่มาแค่ 2มิตินะน้องกุ๊กครับ <laughs> ไปมิติที่3เนี่ยครับคือหัดมองนะครับ
ครับ ครับครับอืม
ธุรกิจที่ไม่เกี่ยวข้องกับเราบ้างนะครับ
ครับ
ธุรกิจที่ไม่เกี่ยวข้องกับเราถามว่ายกตัวอย่างอะไรดีนะครับที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรานะแต่มันอาจจะมา disrupt เราได้ เช่น
อืม
นะครับ เราไม่เคยมองเรื่องของ คริปโตเคอเรนซีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าการซื้อการขายนะครับถ้ากลต.แล้วก็แบงก์ชาติอนุญาตให้มีการซื้อขายด้วยสกุลเงินใหม่จริงๆนะครับนั่นแปลว่าเราต้องมองเลยว่าไอ้ธุรกิจประเภทนี้จะเข้ามานะครับเชื่อมโยงแล้วก็เกี่ยวข้องและทำให้เราต้องปรับตัวอย่างไรบ้างนะครับนี่คือธุรกิจที่
ครับ อือฮึ
ไม่เกี่ยวกับเราเลยนะธุรกิจการเงินแต่พอเราเป็น
ครับ ครับ
จะมีการซื้อขายเนี่ยอาจต้องไปดูถูกไหมครับไปดูอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
หรือว่านะครับหรือว่า
ครับ
ธุรกิจที่ไม่เกี่ยวกับเราเลยนะครับเช่นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ โรงภาพยนตร์ นะครับไม่เกี่ยวกับเราเลยแต่ปัจจุบันนี้นะครับโรงภาพยนตร์เนี่ยเขาให้เหมาโรงได้
อือฮึ
ราคา 7,500 บาทน้องกุ๊ก
อือฮึ อาจัดห้องประชุมนะครับจัดกิจกรรม
สามารถทำได้ไหม 7,500 บาทถูกไหม
อืมครับ
เราก็ไปดูธุรกิจที่ไม่เกี่ยวกับเราเลยแต่มันสามารถจะเป็นการ co-branding นะแล้วก็จับมือกันนะหรือทำอะไรร่วมกันได้บ้างนะครับเนี่ยผมไป
อืม ครับ
ฟังมีเพื่อนที่เป็นสายสุขภาพอยู่กลุ่มหนึ่งก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับห้องคลินิกนะครับความงามกึ่งศัลยกรรมเนี่ยนะครับ
ครับ
เขามีเทคโนโลยีตัวหนึ่งก็คือว่านอนเฉยๆนะครับแล้วใช้เครื่องนี้หน้าที่หน้าท้องก็มีซิกแพคนอนเฉยๆมีซิกแพคน่าสนใจไหม
อือฮึ ครับอือฮึๆน่าสนใจครับ
นะครับ อะไรอย่างเงี้ยนั่นแสดงว่าผู้นำปัจจุบันนี้ต้องมองให้กว้างทั้งหนึ่งนะครับธุรกิจของตัวเองคือมองให้จนสุดขอบความรู้พรมแดนของตัวเองธุรกิจตัวเองนะต้องให้สุดเลยต้องมองให้หมดเลยนะว่า
อะฮะ
แนวกว้างของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ
ครับ
แล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวข้องเลยนะเช่นค้าปลีกเกี่ยวข้องกับเราแน่นอนค้าส่งเกี่ยวข้องกับเราแน่นอนนะครับ คุณพิมพ์ริพายขายออนไลน์เนี่ยเกี่ยวข้องกับเราไหมขายเพราะถ้าเป็น product ที่ ใกล้เคียงกันด้วยก็ถือว่าเกี่ยวข้องกันนะครับเกี่ยวข้องกัน
เกี่ยวแน่นอนครับอืม
นะครับและมองไปถึงธุรกิจที่ไม่เกี่ยวข้องกับเราเพราะว่าเราอาจจะโดน disrupt จากธุรกิจประเภทนั้นก็ได้ครับเนี่ยคือคำว่ากว้างครับ
ครับ อือฮึอือฮึอื้อฮือ
ฟังแล้วเป็นไง
โอ้โฮมีอีกหลายเรื่องเลยนะ <chuckles> มีความรู้สึกว่ามีอีกหลายเรื่องหลายเรื่องเลยที่พวกเรา จะต้องมีความรู้เหล่านี้เพิ่มเติม นะครับว่าจะต้องมีเรื่องของอะไรบ้างนะครับแต่ว่า ผมว่าขออนุญาตฟังข้อต่อไปก่อนดีกว่าครับเรื่องของไกล
นะครับแค่คำว่ากว้างนะ
ครับ
พวกเราทุกคนแค่คำว่ากว้างเนี่ยนะครับ บางคนบอกว่าโอ้แค่คำว่าธุรกิจที่ฉันทำอยู่นะครับให้ฉันรู้กว้างแบบไปจนสุดพรมแดนความรู้ของธุรกิจเรา คำว่าสุดพรมแดนความรู้คือมันต้องรู้อะไรบ้างเนี่ยเรารู้หมดหรือยังครับ
อืม
เนี่ย
ครับ
นี่คือกว้างนะ
ครับ
<laughs> กว้างนะครับ
ครับ
คำว่าทั้งรู้ทั้งเห็นนะครับทั้งรู้ทั้งเห็นนะครับผู้นำทั้งรู้ทั้งเห็นแล้วก็
อืม
มีความสามารถในการทำได้ด้วยนะอันนี้ก็เรียกว่ากว้าง แค่กว้างเนี่ยก็เหนื่อยแล้ว
ครับ
นะครับแล้วยังต้องไปรู้ธุรกิจเกี่ยวข้องกับแนวตะเข็บพรมแดนนะเหมือน
อืม <chuckles> ครับ
<coughs> เอางี้นึกถึงประเทศไทยมันจะมีพรมแดนใช่ไหม
อะฮะครับ
เราต้องรู้ว่าในพื้นที่นะกี่ล้านตารางกิโลเมตรของไทยเนี่ยนะครับมันสุดแค่ไหนต้องรู้และต้องรู้ไปถึงชายขอบพรมแดนว่ามันมีประเทศเกี่ยวข้องกับเรายังไงบ้างเหมือนกันเลยครับเราทำธุรกิจอะไรอยู่เนี่ย เราต้องรู้ไปจนสุดขอบพรมแดนของสิ่งที่เราควรรู้ในธุรกิจเรานะครับต้องรู้ให้หมดนะครับ แล้วต้องไปรอบรู้ถึงธุรกิจที่มันอยู่แนวตะเข็บชายแดนรอบๆพรมแดนของเรานะครับ
ครับ ครับ
อันนี้มิติ2นะมิติ 3นะครับเราต้องมองกว้างไปถึงว่าและธุรกิจที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรามันมา
อือฮึ
disrupt เราได้มีอะไรอีกบ้างนะครับ
อืม
หรือถ้าไม่ได้กลัวเขา disrupt แต่ไปดูโมเดลของเขาอาจจะเอาความรู้นั้นเนี่ยมาพัฒนาต่อยอดนะครับธุรกิจที่เราทำอยู่ได้นะครับเพราะว่ามันมีความคล้ายคลึงหรือมันมีมุมมองที่มันต่างทำให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นมานะครับเพราะการ
อือฮึ
มองแบบกว้างอย่างเงี้ยครับน้องกุ๊ก
ครับครับ
นี่แค่กว้างนะ
<chuckles>
<laughs> นี่ยังไม่มีการไกลกับลึกนะ นี่แสดงว่าผู้นำยุคใหม่ต้องมองขนาดที่จริงๆนะครับไม่ได้พูดแบบเหมือนกับว่า
<chuckles> ครับ อืมอืม
หาวาทกรรมมาพูดแต่ว่าเราเนี่ยนะครับ เราเจอภาวะโควิด2ปีเนี่ยมันสอนให้เรารู้ว่า
ครับ
โลกกำลังเปลี่ยน แล้วมันเปลี่ยนไปทิศทางไหนเนี่ยครับเราจำเป็นต้องรู้เขารู้เรา
ครับ
ซุนบูกล่าวไว้รู้เขารู้เรารบ100 ครั้งก็ชนะทั้ง100 ครั้ง นี่ตัวเราก็ไม่รู้นะสุดขอบพรมแดนความรู้ของเราไม่รู้แล้วก็ไม่รู้ว่ารู้เขาว่าไอ้ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรามีอะไรบ้างแล้วเราก็มัวแต่ทำเฉพาะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะผมว่าบางทีเรามองกว้างขึ้นแล้วทำให้เรา
ครับ อืม
เจอทางออก ของสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ก็ได้นะครับ เนี่ยผู้นำยุคใหม่กว้างนะ
ครับ อืม <chuckles> ครับ
แค่กว้างก็คุยประเด็นนี้ก็มันเลยนะ <laughs> ถ้าลงลึกก็มันนะ
ครับผมว่าพวกเราเนี่ย คือหลายคนที่ทำธุรกิจอยู่นะฮะไม่ว่าจะทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าทำธุรกิจ ขายตรงก็ตามแต่นะครับคือเราการที่เราเป็นนักธุรกิจเนี่ยความรู้ระดับกว้างๆเนี่ยสำหรับคนที่เป็นนักธุรกิจก่อนนะครับบอสครับมันจะเป็นผู้นำไม่เป็นผู้นำเนี่ยมันต้องมีมากอยู่แล้วยิ่งในโลกที่มันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเฉียบพลันโลกที่มีการแข่งขันทางการตลาดค่อนข้างสูงนะครับและ
ครับ ครับ
โลกที่มีแบบผู้คนเนี่ยลงสนามของธุรกิจมากขึ้นการที่เรามีความรู้แนวกว้างเนี่ยเพื่อที่จะส่งเสริมหรือพัฒนาธุรกิจเราหรือเพื่อที่จะสร้างความรู้ให้กับคนในองค์กรเราเนี่ยให้ยกระดับความสำเร็จไปได้ผมว่ามันสำคัญเลยนะบอสจากประเด็นที่บอสพูดมาถึงเรื่องของความกว้างเมื่อสักครู่นี้ครับ
ครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ผู้นำจะต้องเริ่มมองนะครับเริ่มมองเริ่มหาความรู้ในแนวกว้างมากขึ้นไม่งั้นเราไม่สามารถที่จะ
อืม ครับ
transform หรือปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างในองค์กรให้สอดรับกับวิถีใหม่ได้เลยเพราะเรามองแต่ตัวเองอย่างเงี้ยไม่ได้ครับ
อือฮึ อาๆคือ
ต้องมองคนอื่นด้วย
ผมว่ามันจะเอื้อประโยชน์ด้วยแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยธุรกิจของเรามันเติบโตได้อย่างรวดเร็วด้วยครับถ้าเรามีความรู้ในระดับนี้ที่กำลังพูดถึงแนวกว้างเนี่ยครับบอส
ใช่ใช่และยุคนี้เป็นยุคที่ต้อง
อืม
upskill นะมันต้องเพิ่มทักษะบางอย่างแล้วก็เพิ่มวิสัยทัศน์บางอย่างนั่น
ครับ อืม
การที่เราออกจาก comfort zone ออกจากพื้นที่ของเราเนี่ยไปดูบริบทนะหรือแลกเปลี่ยนกับน้องๆพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ในแวดวงต่างๆเนี่ยมันมีส่วนช่วยเติม ดีกรีความสำเร็จใหม่ให้กับเราได้นะต้องเรียกว่าดีกรีความสำเร็จใหม่นะครับเพราะนี่มันยุคใหม่แล้ว
อือฮึ อือฮึ ครับ ครับคือขอ
นะครับ พอพูดถึงครับเชิญครับมาพูด
ขอ อนุญาตนิดนึงครับบอสครับก็พออยู่ในฐานะเรื่องของ ฝ่ายการตลาดนะครับ ข้อมูลค่อยๆโหลดครับบอสครับเพราะเพิ่งตื่น
<laughs>
ค่อยๆโหลดคือพออยู่ในฐานะของการตลาดเนี่ยเวลาเราจะต้อง create กิจกรรมอะไรบางอย่างให้มันตอบสนองคนจำนวนตอบสนองแรกคือนักธุรกิจตอบสนองที่สองคือ mass คือกลุ่มคน60ล้านคนเนี่ยนะครับการที่พวกเรา create งานเหล่านี้เนี่ยนะครับเพื่อตอบสนองกับคนทุกกลุ่มแบบนี้ความรู้แนวกว้างของพวกเราเนี่ยต้องแข็งแรงมากเลย
ครับ
นะครับคิดอะไรมาไม่ว่าจะเป็นแค่คำพูดคอนเทนต์นะครับบอสโดนไม่โดนสนใจไหมมีผลกระทบต่อใครคนกลุ่มไหนถึงมีความรู้สึก
อืม
enjoy กับงานแบบนี้โอ้โหมัน คือมันหลายอย่างที่เราจะต้องเรียนรู้ผมว่าการที่ปรับระดับความรู้กว้างไกลลึกเนี่ยนี่เฉพาะกว้างเหมือนที่บอสบอกนะมันค่อนข้างที่สำคัญเลยทีเดียว
แล้วอย่างนี้ครับยุคนี้เนี่ยมันเป็นยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับ
ครับ
และเราเองก็ไม่ได้รู้ทั้งหมดมานั่งคิดเองคนเดียวทั้งหมดเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วอยากสำเร็จใหม่แต่คิดเองอยู่ในมุมตัวเองเนี่ย
อืม ครับ
เก่งไปเปล่า
อืมอืม
<laughs> เก่งไปหรือเปล่า <laughs> มันจะต้องไปมองและชีวิตมันจะง่ายขึ้นนะครับในการไปมองรอบด้านนะครับมองรอบด้านมองกว้างนะครับมองให้ไกลๆแล้วก็มองเห็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องว่าเขาปรับตัวยังไงนะครับหรือไปดูโมเดลธุรกิจของธุรกิจอื่นๆบ้างที่ไม่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยนะครับอาจจะมาต่อยอดตรงนี้ได้นะครับ
<laughs> ครับ ครับ
ยุคนี้คิดเองคนเดียวเนี่ยเก่งไปครับมันทำไม่ได้ครับ
อืม ครับ
นะเพราะมันคือการเปลี่ยนแปลงที่เราไม่เคยประสบมาก่อนแล้วก็ไม่มีใครเจอแบบนี้มาก่อนถูกไหมครับ
อือฮึครับ
งั้นการคุยกันบ่อยๆนะครับการฟังบ่อยๆเนี่ยจะทำให้เกิดปัญญาทีมปัญญากลุ่มนะครับ
อืม
มันทำให้เราไปได้ไวขึ้นนะครับ
ครับ
นั่นคือกว้างนะกว้าง
ครับครับ
พอพูดถึงการมองไกลเนี่ย คำว่ามองไกลก็คือไม่ว่าจะมองไกลคิดไกลนะครับ ตรงนี้หมายถึงการข้ามกาลเวลาการไกลข้ามเวลาคำว่าข้ามเวลาคืออะไรต้อง เราเป็นผู้นำเนี่ยต้องคิดแล้วก็มองเห็น3เดือนข้างหน้าแล้ว
ครับ
ว่ามันคาดการณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับระยะประชิดเลยนะ3เดือนเนี่ย6 เดือนเนี่ยต้องมองเห็นแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแนวโน้มหรือเทรนด์มันจะเป็นยังไงนะครับ
ครับ อืม ครับ
อาจต้องมองไกลไปถึง1ปีนะครับถ้ามันครบปีสิ้นปีเนี่ยจะต้องเตรียมหรือทำอะไรบ้างนะครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยควรจะมองปี66ได้แล้วนะครับเพราะว่า65เนี่ยเราจะพบว่ามันมีหลายอย่างที่มันค่อนข้างจะเป็นข้อจำกัดอยู่ใช่ไหมครับเราก็ต้องมองไปปี 66แล้วว่าในปี66เนี่ยเราจะใส่อะไรเข้าไปนะครับ
ครับ อือฮึ ครับ
เราจะ
ครับ
input นะใส่อะไรเข้าไปแล้ว 67เนี่ยผลมันควรจะเป็นยังไงใช่ไหมครับ
อือฮึ ครับครับ
ถ้ามองไปนี่มองไป3ปีแล้วนะคุยเพลินๆเนี่ย 3ปีแล้วนะครับแล้วในรอบ5ปีเนี่ยเราควรจะรับมือกับอะไรอีกบ้างนะครับ
อืม อือฮึ
ถ้าอย่างนี้ทำให้เราเนี่ยเห็นการเปลี่ยนแปลงเห็นการปรับเปลี่ยนนะครับเห็นการปรับปรุงนะครับ ทั้งคนที่เกี่ยวข้องกับเรานะครับทีมของเราทั้งระบบที่เกี่ยวข้องกับเรานะครับหรือต้องพยายามจะต่อยอด บรรยากาศรวมขององค์กร atmosphere หรือบริบทขององค์กรตรงนี้ผมคิดว่าผู้นำยุคใหม่ต้องมองไกลคิดไกลขึ้นนะครับ
ครับ
คำว่าไกลก็คือข้ามกาลเวลานะมองข้ามกาลเวลานะครับเนี่ยคือสิ่งที่เป็นเรื่องสำคัญที่ผู้นำควรจะต้องยกระดับตัวเองด้านวิสัยทัศน์ตรงนี้ครับน้องกุ๊ก
อือฮึอือฮึ อืม ครับโอ้โฮคือถ้าจะเข้าใจผิดคือในธุรกิจที่คำว่ามองไกลนั้นตรงเนี้ยครับบอสครับหมายถึงว่าก็มองในมุมของธุรกิจเราแหละโดยตรงเลยแต่ว่ามองข้ามกาลเวลาไปนะว่า
ใช่ใช่
แนวโน้มอนาคตความน่าจะเป็นนะมัน
อือฮึ
จะเป็นลักษณะยังไงเพื่อที่เราจะ upskill ของเราขึ้นมาหรือว่าพัฒนากระบวนการของเราขึ้นมาให้มันสอดรับกับ สิ่งที่เราคาดการณ์จะมองในอนาคตประมาณนั้นใช่ไหมครับบอส
ครับ ใช่ใช่คือบางคนบอกว่าแค่มองปัจจุบันนี้ก็เหนื่อยแล้วนะครับ
<laughs>
แต่ต้องยอมรับนะครับว่ามันคือการแข่งขันเราจะมองเกมแค่ปัจจุบันไม่ได้นะครับในเกมธุรกิจหรือการทำธุรกิจเนี่ยต้องมองไปแล้วว่าไอ้3เดือนข้างหน้าเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนี่มองไปสิครับว่ามีสงกรานต์ใช่ไหม
ครับ อืม ครับ ครับ
มีเทศกาลสงกรานต์ พฤษภาเนี่ยนะครับคนจ่ายค่าเทอมใช่ไหมเด็กเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องของเงินนะฝืดเคืองอีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับในช่วงนั้นทำอะไรนะช่วงต้องจะกระตุ้นตลาดยังไงนะครับหรือว่าจะทำยังไงให้มันเกิดบรรยากาศที่ดีขึ้นมาเรามองสิครับว่าพอผ่านพฤษภาไปเกิดอะไรขึ้นอีกครับจะเข้ากลางปีแล้ว
อืม ครับ อืมอืม ครับ อืมอืม อือฮึ
กลางปีเนี่ยคนก็จะเริ่มเห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นแล้วเดี๋ยวจะมีการนะการเมืองเป็นยังไงอีกพอเรามองเห็นอย่างนี้ครับเราจะเริ่ม เรียกว่ามองข้ามเกมและมองข้ามกาลเวลาจะทำให้เราได้เปรียบในเชิงการคิดนะครับในเชิงการวางกลยุทธ์ต่างๆนะครับนี่คือเป็นบทบาทของผู้นำเลยนะครับที่เรามองอย่างนี้
ครับ
บางทีท่านมองมาธุรกิจมองอาจจะดู เงินเงินทองทองไปเราในฐานะหัวหน้าครอบครัวเราเป็นผู้นำใช่ไหม
ครับ
เราก็ต้องมองว่าอีก3 เดือนข้างหน้าเนี่ยนะฮะค่าเทอมทำยังไงนะอีก3 เดือนข้างหน้าเนี่ยครับ เงินสำรองเนี่ยครับมันอยู่ประมาณนี้ต้องทำยังไง
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยการเป็นผู้นำจะเป็นผู้นำครอบครัวผู้นำธุรกิจผู้นำองค์กรก็ตามแต่ผมว่ามันต้องมองข้ามกาลเวลานะเรียกว่ามองไกลนะน้องกุ๊กครับ
ครับ ครับผม ครับ อันนี้ก็เป็น
พอเห็นภาพใช่ไหมครับ
อีกทักษะหนึ่ง เป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่สำคัญเลยว่าคนผู้นำจะต้องมองเรื่องนี้ให้ออกด้วยครับ เรื่องของการมองไกล
ต้ องไกลนะแล้วทำยังไงครับมองไกลแลกเปลี่ยนกับคนที่มีวิสัยทัศน์ครับนะในแวดวงสมมติเราอยู่ในธุรกิจขายตรงเนี่ยนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่ในแวดวงขายตรงเป็นใครบ้างนะครับหรือในทีมเราเนี่ยครับเราก็แลกเปลี่ยนกันพูดคุยกันแม้แต่ในสมมติถ้าเป็นธุรกิจขายตรงเนี่ย
อืม
sideline กับ sideline ควรคุยกันนะเพราะถ้าคุยแต่เฉพาะ
อือฮึครับ
up กับ down เนี่ยมันจะมีกรอบความคิดอยู่ในแบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดเราแลกเปลี่ยนและดู
อืม
sideline ทำงานเรามีการแลกเปลี่ยนและมีการพยากรณ์การ3 เดือนข้างหน้าเป็นอย่างนั้นชวนคิดชวนคุยกันผมว่ามันอาจจะมี เรียกว่า มุมมองดีๆเนี่ยผุดขึ้นมาและนำมาสู่การใช้ได้ต้องคุยกันบ่อยๆนะครับแล้วก็ชวนคิดไปที่อนาคตนะครับมันจะทำให้เรา เฉียบคมมากขึ้นนะครับน้องกุ๊ก
ครับครับครับ
โอเคนะครับ
สำคัญเลยอือฮึ
สำคัญไหมสำคัญนี่กว้างไกลนะ
ครับ สำคัญสำคัญ ครับ <chuckles>
<laughs> เห็นภาพนะ ลึกอีกอันนึงนะลึกอีกอันนึงเขามาลึกเนี่ยความหมายผมก็คือลึกซึ้งนะลึกซึ้งใน
ครับ
ตัวเองเอาก่อนลึกซึ้งเราต้อง เข้าใจตัวเองนะครับ เข้าใจคนของเรา นะครับแล้วก็งานของเราต้องมีความลึกซึ้งนะครับแม้แต่เงินในกระเป๋าตังค์ของเราเนี่ยครับ สายป่านมันสุดแค่ตรงไหนในยุคนี้ต้องพูดถึงสายป่านแล้ว
อือฮึ
นะครับถ้าดำน้ำคือถังออกซิเจนเราเนี่ยนะครับมัน เหลือออกซิเจนอยู่เท่าไหร่เราต้องลึกซึ้งใน เรื่องของตนเองเรื่องของคนที่เกี่ยวข้องกับเราเรื่องของงานของเราเรื่องของเงินเพราะมันเราเกี่ยวข้องกับธุรกิจใช่ไหมครับ
ครับ
เราต้องลึกซึ้งโดยเฉพาะเรื่องของตัวเองเนี่ยต้องลึกซึ้งนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ย มีวัตถุประสงค์ในการดำเนินชีวิตอย่างไรนะครับ
อือฮึ
เราเนี่ยมีเป้าหมายในการทำงานอย่างไรนะครับเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะครับเราเป็นยังไงปัจจุบันนี้นะครับกำลังเราได้แค่ไหนนะครับต้องรู้ตัวเองนะครับลึกซึ้งในตนเองลึกซึ้งในคนของเราลึกซึ้งในงานโดยเฉพาะ
ครับ
ลึกซึ้งในงานนะครับ วันนี้ถ้าเราทำอาชีพอะไรก็ตามแต่เราต้องลงลึกไปถึงว่าแล้วแก่นแท้ของอาชีพเราเนี่ยนะครับ หลักของอาชีพเราเนี่ยมันคืออะไรจริงๆแล้วเราแค่การขายของเหรอนะครับ
อืม ครับ
หรือว่าจริงๆแล้วเรากำลังจะช่วยคนนะครับ
ครับ
ลึกไปกว่านั้นเนี่ยเราช่วยคนไปช่วยคนมาแล้วพอมีคนเข้ามาในชีวิตเรามาในทีมเราเยอะขึ้นในองค์กรเราเยอะขึ้นจริงๆแล้วลึกกว่านั้นมันคือการ สร้างชุมชนไหมสร้าง สร้างเครือข่ายของเราขึ้นมาใช่ไหมนะครับแล้วถ้าลึกไปกว่านั้นคือ พอหมดยุคของเรานะครับเรา50 60 70เรากำลังจะ retire แล้วนะครับ
ครับ
แล้วคนที่มาต่อจากเราเนี่ยนะเป็นใครนะครับแล้วเขาจะรับต่อยังไง
อืม
successor ของเราคือใครอย่างเงี้ยเราต้องลึกซึ้งและต้องมองลงไปลึกถึงธุรกิจเรานะครับผมว่าตรงนี้แหละเป็นเรื่องที่ผู้นำยุคใหม่จะต้องมองนะครับจะต้องมองผมเลยชวนคิดในหัวข้อวันนี้นะครับว่า
ครับ
มันมีความจำเป็นมากนะครับโดยเฉพาะยุคของการเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งยวด
อืมครับ
นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะไป
ครับ
landing หรือไปนิ่งตรงไหนนะ
ครับ
การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันยังคงเปลี่ยนแปลงไปเพราะมันยังไม่จบนะครับ
อือฮึ
ตราบที่ธุรกิจยังมีปัญหาคนยังดิ้นอยู่ตราบที่คนยัง อยากจะกลับไป ให้มียอดขายเท่าเดิมก็ยังดิ้นอยู่
ครับ
นะครับหรือมีนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาทำให้คนต้องปรับเปลี่ยนมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่
ครับ
หาผมยังมองไม่เห็นจุดสิ้นสุดของการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่เรา ต้อง กว้างไกลและลึกครับน้องกุ๊กครับ
อืมอือฮึนะครับก็เป็นอย่างที่ผมได้แจ้งครับว่าในโลกของการที่มีการแข่งขันค่อนข้างสูงหรือว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอย่างยิ่งยวดเนี่ยมันทำให้คนเราที่ทำธุรกิจหรือว่าเป็นผู้นำเนี่ยนะครับหลักในการมองธุรกิจตัวเองมองอนาคตเนี่ยมันสำคัญเลยผู้นำยุคใหม่เนี่ยต้องมองกว้างนะครับต้องมองไกลนะครับต้องมองลึกที่มันสอดคล้องกับธุรกิจของเราหรือว่าธุรกิจใดๆที่มันมีผลกระทบต่อธุรกิจของเราเนี่ยสำคัญมากๆบอสครับ เป็นหัวข้อที่ยอดเยี่ยมมากๆในเช้านี้เลยครับบอสครับ